ข้าพเจ้านายไวยพจน์เชิญญาติทั้งหมด มาปิดทองพระ
อิ่มบุญสุขใจสร้างบุญใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองพระพรหมสามหน้าณวัดสระตะโกตำบลหนองปลาหมออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ภายในงานขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ถวายสังฆทานและร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วันที่ สิบสาม เมษายน ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน ห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ เวลา สิบแปดนาฬิกาเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร กลางคืนชมการประกวดเครื่องเสียงกลางแจ้ง พร้อมจับรางวัลสอยดาว วันที่ สิบสี่ เมษายน ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน ห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร อุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาส วันที่ สิบห้า เมษายน ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน ห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ เวลา สิบสามนาฬิกาสวดมาติกาบังสุกุล อุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาส เวลา สิบห้านาฬิกาทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสงน้ำพระ อย่าลืมสร้างบุญใหญ่ในเทศกาลสงกรานต์ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในงานประจำปีปิดทองพระพรหมสามหน้า ณ วัดสะตะโก ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระครูประหลัดกัมปนาทกันตะปัญโย เจ้าอาวาส โทร ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า คณะกรรมการศิษยานุศิษย์และชาวบ้านร่วมกันจัดงาน
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งฉ่ำเย็น ทั้งชื่นใจ ไม่หยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย